ก็มาเช็คดูนะครับ
บ่แม่นบ่แม่นผู้ใดสิว่าจังได๋ก็บ่แม่นล่ะนี่
อันนี้ สงสัยกันนะครับ ตาใสว่าไงนะตาใสว่าเป็นนกตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวเมีย
ครับไงพ่อกองจับดูแล้วถี่ยิบไหม
ที่ไม่ถึงกับที่
ไหนเดี๋ยวดูก่อน ลองเช็คดูครับเบื้องต้นนะครับ
มันแข็งอยู่แม่ก็สิว่านี่แม่ มันเสียงใหญ่เด้คันนกเสียงใหญ่มันอยากห่างจักหน่อย
ครับผู้อยู่หรอก ครับผู้อยู่ เพียงแต่ว่ามันเป็นนกโซนตัวเล็กนะครับ
ตัวน้อยๆ
มันเป็นนกโซนตัวเล็กเฉยๆมันเลยเหมือนนกตัวเมีย <laughs> พังเลยขน <laughs> ไม่เป็นไรนกใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับต่อมาได้เนาะ ครับ โอ้เหนื่อยเลยนะครับ <laughs> ไงก็ลองเลี้ยงดูนะครับใจผมแต่ว่านกน่าสวัสดีครับพี่น้องครับ ที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ <laughs> มาบ่อยเหลือเกินนะครับก็มาเยี่ยมครับ พ่อกองอีกเหมือนเดิมเพราะว่านัดไว้นะครับว่าจะมาเอาพะเนียด นะครับ ซึ่ง โทรหาพ่อกองว่า ทำเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไป
ครับ
ทักทายนะครับพ่อกองครับผมเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ทำพะเนียดอยู่พอดีนะครับ
กำลังทำพะเนียดไม่
อันนี้เป็น หลังจากอันนั้นเสร็จทำอีกหรือยังเนี่ยครับเนี่ยทำอีกสักอันยังหรือเพิ่งทำหรือเพิ่งขึ้น
เพิ่งขึ้น
โอ้
เมื่อวานเราทำให้ตะเกียง
เอาทำอะไรอีกพ่อเกียงเอาอะไรอีก
ซ่อม
ซ่อมอีกแล้วโอ้ย
อยากจะได้ตกแปะว่างั้น
อ๋อ เอาแบบ โอ้นกต่อใช่ไหมครับนั่นคันอยู่นะ
ฮะ
นกใหม่หรือว่านกอะไร
ตัวนกต่อ นกแอบ
ครับ
ว่าท่านใดนกแค่ตัวหรอก
ครับ อันนี้คือไม่มีเครื่องมืออะไรนะครับผมใช่ไหมมีแต่อย่างนี้อย่างเดียว
นี่แหละ
นี่ครับผมเป็นงาน handmade จริงๆนะครับต้องยอมรับว่า ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากมายนะครับเอามือ เอามีดนะครับถากถากถากเอาอย่างนี้แหละนะครับ ง่ายๆครับนี่ขึ้นมือเขียนเอาง่ายๆนะครับ <laughs> แล้วก็เอามืออย่างนี้ ไม่ได้ไปไหนเลย ไปอย่างเดียวคือต่อนก <laughs>
ตัวนกก็บ่ได้ดอก
นะครับ ดูอาวุธดูครับดูเครื่องไม้เครื่องมือมันมีแค่นี้ที่เจาะ
มีสว่านตัวหนึ่งมีเกียร์ตัวหนึ่ง
สว่านตัวหนึ่ง แล้วก็เหล็กตัวนี้ผมเห็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับนี่ ตั้งแต่ผมนู่นแหละมารู้จักพ่อกองใหม่ๆนะครับนี่ <laughs> ทำมาเนี่ยไม่ใช่เป็นร้อยอันแล้วนะครับนี่หรือมากกว่านั้น
ไก่
ครับเยอะกว่านั้นนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ สวยเนาะพ่อกองผมว่ามันไม้ที่มันมีแก่นมีอะไรนี่
อันนี้ ตัวนี้มันสั่นโพดสิบ่เอามันสั่น
โอ้ตัวนี้สั้นโอ้อันนี้ไม่ได้เนาะทำก็ทำ นั่นไงซออู้ไงครับนี่ทำซออู้ได้ไงนี่พอดีนะนี่
โซ่ พอดีพอดี พอดี
พอดีเลยนะครับอันนี้ เนี่ยครับ
กดทะเบียนมัน
เอาในพระเนียดมาชมหน่อยพ่อกอง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับ ไม้ก็มีเยอะแยะนะครับ
กล้วย
โอ้มีกล้วยให้ทานด้วยนะครับ <laughs> นี่แหละครับ ทางท่านก็อยากเห็นว่าวิธีทำของพ่อกองนี่ มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรไหมนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับผมมาแล้วครับผม นี่โอ้เบาครับพี่น้อง เบามากเบามาก นะครับ นี่ สวยครับสวยทีนี้วันนั้นมันมืดไปเนาะพ่อกองเนาะวันนั้นเรามาถ่ายแล้วบางคนก็
มันกลางคืน
โทรมาถามว่าอาจารย์มันมืดมันไม่ค่อยเห็นนะวันนี้ก็เลย จัดให้แบบมาวันกลางวันเลยครับไม่มืดแล้วทีนี้ ชัดเจนนะครับสวยงาม นะครับ คอนก็จะเป็นคอนเครือไส้ตัน
เดี๋ยวเสร็จ
นะครับถือว่า เป็นที่นิยมสุดแล้วเนาะพ่อกองเนาะ
มันเบาแล้วก็มันเหนียวด้วย
เวลามันแห้งมาเนี่ยมันเหนียว
เหนียว
เหนียวเบาที่สำคัญคือต้องเบาด้วยเนาะพ่อกองเนาะเบาแล้วก็เหนียวนี่แหละ รองลงมาก็เป็น ไม้พุทราหรือไม้บ้านเราเรียกว่าไม้บักทัน
ไม้บักทัน
แล้วก็อย่างอื่นก็แล้วแต่ความชอบ นะครับแต่ว่าที่เราใช้เป็นประจำเป็นหลักก็คือหนึ่งนี่แหละครับเครือไส้ตันนะครับ แล้วก็ไม้พุทราป่าหรือบักทันนั่นแหละครับ โอ้เบาครับ อย่างเงี้ยเศร้าไม่มีงอครับนี่ ถ้า10 เมตรนี่ เหลือไว้8 เมตรนี่โอ้สบายครับผม8 เมตร ในประตูเป็นไงครับนี่ ประตูนี่แบบใหม่ใช่ไหมนี่หรือยังไงผมเพิ่งไม่เคยเห็นเลยนี่
อย่างนี้แหละ
ผมเพิ่งเคยเห็นเลยนี่ <laughs> ไม่ใช่เพิ่งไม่เคยเห็น
นี่มันมีสปริงเกาะอยู่
โอ้ มีไม่ถ้าไม่ใส่ได้ไหมนี่
โอ้ยยันนกมันออก
โอ
มันสิเว้ลาเขาดึงไอ้แนวแซมมันจะหลุดออกน้ำไง
ครับ
เชือกมัดก็ได้
ครับ
แต่อันนี้มันสะดวกกว่า
ครับ สปริงเกาะไว้เลย
เกาะเวลานั้นก็ยกขึ้น
ยังไงนี่ยังไงครับนี่ เดี๋ยวมือเดียว <laughs> ทำยากนิดนึง
มือเดียว ยกขึ้นอย่างนี้แหละ
โอ้
แข็งแข็งไม่ได้นะ
แข็งจัง อันนี้ ทำเอาหรือเปล่าครับหรือว่า
ทำเอา
โอ้นี่ทำเอา โอ้ยทำไมมันแข็งเนี่ย
แข็งแข็งแข็งเกิน
<laughs> ไหนลองเอาออกโอ้ แข็งแข็งแข็งต้องยืดเอาพอเกาะก็พอได้แล้วมั้งพ่อกอง
เออเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละ คือดูเอานะครับ นั่นแหละครับดูเอาง่ายๆแล้วทีนี้ ไหนลองเอาออกไหมครับพ่อกอง เราจะลองเลื่อนดูมันลื่นไหมหรือว่ามันติดอยู่หรือยังไง
เลื่อน
ครับ อ๋อนี่ครับผมเข้าด้านข้างนะครับผม สั่งได้นะครับอันนี้ ทำแบบง่ายๆ นะครับสั่งได้จะเอาติดตรงนี้เลยก็ได้เนาะพ่อกองเนาะแล้วแต่สั่งได้หมดครับ
ได้
ช่างนะครับมีไว้ให้เราสั่งนั่นแหละครับช่าง อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งขอบคุณ นะครับที่มอบให้ผมเนาะพ่อกองเนาะ ผมก็จะส่งต่อให้กับพ่อบัตรแล้วครับเพราะว่าผมมีแล้ว2 อันแล้ว
อืม
นะครับถ้าเป็นครั้งหน้าก็คงจะเป็นอุดหนุนแหละทีนี้
อืม
นะครับคงจะอุดหนุนพ่อกองนะครับครั้งต่อไป ก็ราคาเท่าไหร่ก็เอาเท่าที่เขา ซื้อมานั่นแหละครับเอาเท่ากัน ราคาอยู่ที่
1,700
1,700ยังไม่รวมค่าส่ง
ยังไม่รวม
นะผมนี่ไม่ต้องมีค่าส่งเพราะว่า
เมา
<laughs> มาเอาเอง นะครับ นี่นะครับอันนี้ไปไหนครับพ่อกองนี่กำลังทำนี่ อันที่กำลังทำนี่
สมุทรปราการตัวหนึ่ง
สมุ ทรปราการตัวหนึ่ง
ชลบุรีตัวหนึ่ง
ชลบุรีอีกตัวหนึ่ง
อะไรไม่รู้เนี่ยหลายตัวเลย
<laughs> ในเอารายการมาดูหน่อย มีชื่อใครบ้างฮะ
สมานสุมิตรอะไรไม่รู้
ในคนไหนคนแรกนี่คนไหนยังไงคนแรกนี่ใช่ไหม หรืออันนี้ไปแล้วเรียบร้อยอันนี้ไปแล้วนะครับอ๋อนี่คิวที่หนึ่ง
อันนี้ไปแล้ว หนึ่ง สอง
คิวต่อไปนี่ใช่ไหม อันนี้ปากช่องเนาะ
ปากช่อง
ปากช่องไปที่
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนะครับ มีโอ้มีหลายฉบับนี่ครับดู อันนี้โอ
หนึ่งสองสาม
้คิวที่3อันนี้
ชลบุรี
1 1 2แล้วนะครับผมนี่1 2ต่อไปก็ อะไรครับนี่คนไหนนี่อ๋อนี่ชลบุรีนะครับคิวที่3นะครับแล้วก็
น้องเรือหรืออะไร
อะไรครับนี่อ๋อน้องเรือก็มีอีกนะครับ โอ้เยอะนะครับผมคิวเรื่อยๆเนาะพ่อกองเนาะช่วงนี้เนาะ
มีมาเรื่อยๆ
ครับผมอ่ะนี่แหละครับผม ก็ได้เห็นได้อะไรแล้วนะครับ ไม้ก็มีเรื่อยๆนะครับ ถากไหนนะถากยังไงนะพ่อกองลองโชว์หน่อยนะครับ งาน handmade จริงๆ
งานการ ใช้มีดอิโต้
ดูครับผม ไม่ได้เข้าเครื่องไม่ได้อะไรเลย มีพลาดไหมพ่อกองมีพลาดหรือว่าเลยไหมมีไหม
ไม่
ไม่มีเนาะต้องระวังเป็นที่สุด
เบาๆ
นี่ ครับนี่ประมาณนี้นะครับผม เอาทำไมพ่อบัตรได้ของดีจังเนาะทีนี้เนาะครับดูครับ สวยงามเลย แต่ยังไม่มีเศร้าเดี๋ยวให้แกไปหาเอาเองนะครับ นะครับสวยๆ มันเบาด้วยนี่แหละประเด็นมันนะครับ ถ้า8 เมตรนี่ผมว่า9 เมตรยังได้เลยพ่อกองนี่เนาะ
ได้ได้ได้
คือเศร้า10 เมตร
มันเบาเออ
เอาลงมาเอาอันที่10ลงมาใส่ไว้กับอันที่9เนาะพ
อื่ม
อกองเนาะ
อืม
เอามาเสริมมาให้มันแข็งนี่ก็คือขึ้นได้สบายเลยแต่ถ้าชัวร์คือ8 เมตร
8 เมตร
8 เมตรนี่แน่นติ๊กเลยไม่ต้องห่วงครับผม ไม่มีโค้งงอ ตามสภาพได้สบายเลย นะครับนี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละครับผมวันนี้นะ ครับผมเอาละครับผมก็ เช่นเคยนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระ นะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคย นะครับผมสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้รับทราบ ข้อมูลนะก่อนใครเลย นะครับสำหรับผมวันนี้ครับก็ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับพ่อกองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ